กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่ามื้อนี้ผู้พามาบ้านแม่สันก็คือคุณแม่บัวสอนซึ่งเป็นพี่สาวของแม่สันครับผมเป็นพี่สาวเป็นพี่น้องเคียงๆกันนี่แหละครับผมเนาะ แม่สันโอ้แม่บัวสอนนี่เป็นคนหนึ่งฝันแม่นคือกันเด้ ช่วงเข้าอยู่หาหกงวดผมได้ครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าช่วงรุดไปกับบ่ว่าแล้วเนาะมันอาจจะรุดไปงวดสองงวดจังซี่ก็เป็นไปได้เนาะครับผมเนาะถึงจะเข้ามาอีก มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผม คนเคยฝันแม่นหลุดไปแน่มันก็ต้องกลับมาคือเก่า งวดนี้เดี๋ยวมาฟังน้ำกันว่าคุณแม่ว่าฝันดีดีได้นั่งรถมาน้ำกันเพิ่นว่าฝันดีแห้งได้งวดนี้ ไปวัดเตรียมตัวครับผมเสียสังฆทาน ไปซอยทั้งวัดทั้งว่า เห็นยางกายมาบ่ได้แล้วจับแขนดึงขึ้นรถเรื่อย
เอาไป
<laughs> เอาก็หนีแล้วครับผมจีบก็ได้เนาะอากาศสวัสดีครับแม่พ่อสอนสวัสดีครับ
จ้า
ฝันว่าจังไดก็แม่
ฝันเห็น หลานเขย เพิ่นปลาเปื่อย ตอนแดกได้ดี
หลานเขยผู้นี้บ่
บ่ค่ะพูน สะน้อยนะ ลูกเขยอันน้องชายนะ หมอจุกนะ
โอ
หัวนางก้อยนะ
้ โอ้โอ้โอ้เข้าใจแล้วอยู่ตรงหน้าตรงข้ามกันกับบ้านแม่บัวสอนครับผม
นั่นล่ะ เพิ่นปลาเปื่อย จ้าเพิ่นปลาเปื่อย กับพ่อบ้านกับปลาเปื่อยคือกันนะ
อืม
ผู้เพิ่นเสียไปอ่ะพระสว่าง
เอาเห็นพ่อบ้านน้ำอีกคือกันบ่งวดนี้
จ้าเพิ่นปลาเปื่อยก็ได้บอกเพิ่นเอ้าพากันใส่ส่งใส่แพร่แม่อยากอายเพิ่นว่าซั่น เพิ่นก็พากันใส่แล้วก็ลากเรือลงท่าน้ำใหญ่ ท่าน้ำกว้างๆน่ะ เออ
ท่าน้ำอยู่ไสแม่
ท่าน้ำคือจังเป็นน้ำมูลน้ำอันนี้เฮานี่ล่ะ
อืม
แม่น้ำใหญ่ๆคือน้ำทะเลเฮานี่ล่ะ
นี่น้ำเขื่อนเฮานี่บ่เพราะมันใกล้เขื่อนได้อยู่นี่
แม่น ก็แม่นอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นอยู่ที่นี่หม้อง
<coughs> โอ้แต่บ่แม่นที่นี่
แม่นคือจังลากลงน้ำทะเลเฮานี่นะ
อืม ครับ
จ้ะ เกิดผู้ดี ก็หูเมื่อขึ้นมา จังว่า มาสอนให้น้องฟังนี่ล่ะ น้องสาวว่ามันสิอบ มีแต่หมาแนวฝันแนวนั้นเนาะว่า
<laughs> คือว่าจังซั่น
มีแต่เด็กเพิ่นว่ามีแต่เด็กหมาแนวเพิ่นว่า
<laughs> ไม่ใช่สันยังคือว่าแนวนั้น
เออเพิ่นว่าเออเพิ่นว่ามีแต่เด็กหมาแนวเนี่ย
มันบ่อาย
เพิ่นบ่อายเพิ่นว่าของเพิ่นปลาเปื่อยเนาะ
ปลาเปื่อยเลยเนาะ
โอ้แม่สันเว้านี่หมายความว่า
เออ ขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะ
จ้าบ่เป็นหยัง
เว้าว่าให้
เออ ขออนุญาตบาดคำว่า
หลานกับอะไรแม่นบ่ให้หลานกับพี่
อันของเพิ่นนั่น
เขยบ่
สั้นทะเลอยู่นะ
อ๋อ
เออ สั้นทะเลอยู่เบิดทั้งสองคนเพิ่นนั่นห้วยโตจากอายเนาะก็บอกให้ใส่สูงใส่ผ้าอันตัว มันบ่แม่นแนวแนวนี่ตัว แนวเพิ่นพากันกินเหล้ากินเบียร์นาสลองกันอีหยังแล้วเพิ่นก็
แต่ว่าบ่ใส่ผ้า
บอก เออ ใส่ทั้งเทิงทั้งลุ่มบ่ใส่นะมาหาเฮ็ดเด้อบ่ได้ได้แนวนี้ตัว
อืม คนเฮาแท้ที่สิใส่ทั้งใต้ฝาทั้งเทิงจังซี่ยังพอว่าได้เนาะ
เนาะ เนาะอยากอายคนตัวว่าซั่นรู้เฮ็ดของสิมาเฮ็ดเด่นในแนวนี้ตัว
โอ้เห็นอันนั้นเพิ่น
เออ อันเพอเบอร์อยู่นั่นนะ
<laughs>
ฝันเนี่ยน่ะมันมีแต่เด็กหมา
โอ้ยตัวอย่างหัวเลยเหรอ
แต่เด็กหมา
เออฝ่าวใส่ฝ่าวใส่ว่าซั่น
เอา หมายความว่าจังได
ก็ผู้ดีหูเมื่อเพิ่นว่าเด็กหมา
มันบ่อาย
มันบ่อายมีแต่เด็กหมาเพิ่นว่าหมามันเฮ็ดได้เบิด
เอ
อ๋
เข้าใจบ่
อ
อ
เพิ่นแปลจังซั่นน้องสาวนั่น
โอเมสันว่าเป็นเลขหมาเลขแนะนำสัตว์คันเป็นน้ำเป็นเลขอันทำนายฝันนี่จะเป็นเลขหมา
จ้าเพิ่นว่า แม่น แม่นเพิ่นว่า
เพราะว่าคนบ่อาย
แม่น11 51 91เด็กหมานั่น
11 51 91
แม่น จ้าจ้า
โอ้
เด็กหมาเพิ่นว่า
เลขใกล้เคียงกันกับแม่สันเด้
แต่ว่าบาดนี้
ผิดแต่ว่า1กับ0มันคล้ายๆกัน
ผู้ดีหูเมื่อเนาะก็มันก็จบเท่านั้นบาดนี้เทื่อมาฝันต่ออีกเมื่อคืนนี่
ฝัน
ครับ
ฝัน
สองเทื่อคืนเดียวฝันสองเทื่อ
จ้า
บ่ฝันคนละคืน
บ่ฝันเมื่อคืนนี่ตัวนี้เออตัวนั้นมันจบไปแล้วบาดนี้ตัวเมื่อคืนนี่
โอ้ฝันเมื่อคืน ค่ะ ค่ะ
ฝันว่าอันกบอาฆาตบาด
อืม
เอา
เออกบอาฆาตมันอยู่ในโอ่งมังกรมังกรน้อยๆซ้ำนี่ ตัวหนึ่งขี่เทิงตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆนั่น อยู่ลุ่ม เพิ่นได้ว่าอ้าวกบอีหยังอย่างชื่อขายาวคือกบภาคใต้นี่นะ
จ้ะ
เออขายาวๆ ได้มันถ่ายอ้าวกบอีหยังตัวเลยถาม บ่จักกบอาฆาตบ่ว่าซั่น เว้าเป็นอีกโอ้
กบบ่เว้าเป็น
จ้า
อ๋อ
ป้าโถตัว กบอาฆาตว่าซั่นฮ้อย มาสร้างว่าแท้เด้อบัดนี้
เอา ภาคใต้นี่กบอยู่บ้านเขาบ่คือกบบ้านภาคอีสานเฮาบ่แม่
แม่น บ่ คือ ตัวยาวๆ
อืม
ตัวยาวๆ
ไม่เอิ้นกบเรียกว่ากบอาฆาต
เพิ่นว่ากบอาฆาตเพิ่นว่า
อื
มาสร้างว่ากบอาฆาตบ่เคยได้ยินจักเทื่อ
ม
ตัวน้อยๆเพิ่นขี่หลังกันตัวโปดอยู่
ขี่หลังตัวใหญ่
ขี่หลังตัวใหญ่จังว่าจังได๋ก็เด็กกบคิดว่า
ก็สิ เลขกบ
จ้ะอานามกบเลย
เลขกบตัวใดแม่เลขกบนี่
จังว่าก็บอก หมู่เพิ่นแล้ว ก็อันเด็ก3ตัวเนาะก็ 9 9 2 4
ครับ 924
9 4 6
946
มีเท่านั้นแหละ
โอ้มีเลขอยู่สองหางแต่ว่าเป็นเลขสามตัวสองหาง
จ้า จ้า
เลขสามตัวนั่นโอ้เลขสองตัวนั่นจังเป็นเลขหน้าหมา
เด็ก
ที่ฝันขึ้นแรกแม่นบ่
คือเออตัวนั้นมันของน้ำหมา
อ๋อ
เออ ตัวนี้มันของน้ำกบ
อ๋อ
เด็กสัตว์นะมันสิเป็นได้สองอย่าง
อ๋อครับผม
นั่นล่ะจ้ะ จังว่าอัน คันเด่นนี่อย่าปลาสองสัตว์นี่
ไอ้ปลาสองสัตว์นี่
จ้ะ อย่าปลาสองสัตว์
อืม อีหยังก็แม่สามตัวอีหยังก็
สามตัวเก้า
924
จ้ะ
กับอีหยังอีก
964
924 964
นี่มันเด็กกู
อื
เด็กสามตัว
ม เลขในน้ำกบ
จ้ะ
หาฝันเกี่ยวกับสัตว์นี่ว่าเป็นกบนี่เขาต้องเอาเลขชุดนี้
จ้ะ
แต่ว่าเลขสองตัวนั่น ว่าคนปลาเปื่อยมันก็ได้ตีว่าเป็นเลขหมา
เออของนอนเฮียงกันทั้งสองสิเนาะ
อื
ก็สั่นเถลออยู่
ให้เพิ่นกันสั้นเถลอกันจังซี่
เออสั่นจังซี่
สองคนทั้งสองเลยแม่นบ่
เฮ้ยว่าซั่น แม่นค่ะ มันซ้ำละเลข11นั่นแหละ
หมามันก็บ่อยากอายอีกแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ได้ตีให้51 91ก็มีหยังก็ตัวหนึ่งก็เหรอ
จ้ะ
11
11ค่ะ
อ๋อ
10 11นี่อย่าลืมเด้อ1 1กับ7ตัวเดียวกัน7 7ก็เป็นไปได้
อืม
นี่ล่ะ
หมายความว่าจังไดแม่
อ้าว
เอาเลข 1กับเลข7
7 กับตัว 1ตัวเดียวกัน
7กับตัวหนึ่งตัวเดียวกัน
แม่นค่ะ7 7ก็เป็นไปได้11ก็เป็นไปได้แต่ว่าบอกหมู่แล้วล่ะเพราะว่า
เอาแต่ว่าให้ผมถามเนี่ยคันเล
เลขลาว
ข
นั่นน่ะความฝันพี่เฒ่า
3ตัวนี่
ฝันหยัง
ระหว่าง3ตัวกับ2ตัวแม่มักชุดใดหลายกว่ากัน
เขาบอก เพิ่นว่าความฝัน
มักสุดใดบ่
แม่นระหว่าง3 ตัวกับ2 ตัว
ไปเว้านำแม่ผู้เคยเล่นเนาะมาก่อน
ครับ
บ่ปาจักหางค่ะ
เอาปลายจะหางต้องการไว้เบิด
กันให้เบิด เพราะว่าเพิ่นออกสองประตูเด้บ่ล่างก็บน
แล้วก็มันก็มีเลขท้าย3ตัวพร้อมได้เนาะเลขหน้าเลขท้าย3ตัวก็มีเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เป็นไปได้เบิดได้เนาะ
จ้ะแต่ว่าคันเด่
11
นล่างนั่นตัวเด่นเลขสองโตค่ะ นั่นล่ะ
พอลอตเตอรี่มันหลายหลายรางวัลคือว่าล่ะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็เลขหน้า3ตัวแล้วก็เลขท้าย3ตัวแล้วก็รางวัลที่1จังซี่นะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
แม่น จ้ะ
เพราะว่าของพอเที่ยงเองก็มาติดตามใหม่แค่เป็นแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับผมเนาะแนวทางของงวดวันที่1ตุลาคม2568ให้เป็นเลข2ชุดครับผม
สองสูตรเลย
924 964แล้วก็519111ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณแม่บัวสอนประจำของงวดวันที่1ตุลาคมไผมากกระแคบหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะคุณแม่แล้วก็ฝันแม่นดีๆครับเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นครับ3บ่แม่น3ไม่หางวดไม่งวดที่ผ่านมานะแม่เนาะ
จ้ะหางวด
หางวดซ้อนได้ครับผมอ่ะมาคอยจัดครับผมคัดให้เบิ่งพอคมศึกษาเนาะครับผมเนาะพอเจ้ามาติดตามให้แค่เป็นแนวทางคือบอกกันล่ะครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันแนวทางของงวดวันที่1ตุลาคมให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพระเจ้าเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของใส่ขาดใส่ขายสีพึ่งน้องช้างพอได้ไปแล้วขายของดีดีครับผมพอได้ไปใส่ขาดใส่ขายไปฟังรายละเอียดจากปากปู่เลยขอบคุณได้หลายครับแม่ตีขอบคุณได้หลายครับคุณแม่บัวสอน
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองผู้รอด วัดกุดคูน ผู้รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา